สวัสดีค่ะ มาพบกับ Rin Switzerland เก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เข้าป่าไปเมื่อเช้านะคะ เพื่อนๆก็ได้เห็ดอยู่ประมาณนึง เต็มตะกร้าเลยค่ะ แล้วตอนบ่ายแม่รินก็มาอีกแล้วเข้าป่าอีกแล้ว เดินสักพักก็มาเจอเห็ดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โห วันนี้แบบว่า โหกำลังงามเลยค่ะเนี่ย วันนี้แบบว่าเจอเห็ด เก็บเห็ดแบบมีความสุขมากค่ะ เมื่อเช้าก็เจอเห็ดดอกเบ้อเร่อเลย อย่างใหญ่เลยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอ <laughs> ลืมค่ะ ลืมถ่ายวิดีโอ นี่ ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านนะคะ ทุกคน นี่ข้างล่างก็ ทะลุต้นไม้ต้นนี้ไปก็เป็น ก็เป็นหมู่บ้านแล้วค่ะ บ้านบนเขา ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงเขาพูดอยู่นะ คนที่เขาอยู่ข้างนอกนอกบ้านนะคะ เขาคุยกันอยู่ ตรงนอกบ้านนะ ได้ยินเสียงเขาคุยอยู่ อุ้ย เจออีกแล้วค่ะนี่ ดอกที่สอง ว้าวดอกนี้ ดอกนี้ตีลังกาค่ะทุกคน ดอกนี้ก็ยังแข็งๆอยู่นะ เพียงแต่ว่า ผิดรูปนิดนึง ผิดรูปทรงรูปร่างผิดนิดนึงค่ะ นี่ เดี๋ยวนะอุ๊ยอุ๊ยนี่ เดินมาแป๊บหนึ่งได้สองดอกแล้วค่ะ แสดงว่าเห็ดเขาจะยังอยู่ในระดับ อ่า ที่ว่ายังไม่สูงเกินไปอะค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ย ไปเดินกับแฟนนะ แฟนพาไปเดินที่สูงๆนู่น ไม่มีเห็ดซักดอกเลยค่ะ ไปเดินเมื่อยขาเฉยๆ ตรงนี้เขาจะอยู่ตรง อุ้ย นี่ไงเจออีกแล้วเพื่อนๆ เขาจะอยู่ใต้ต้นสนนี่ค่ะ นี่ นี่ก็เห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว ดอกเล็กๆ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย อุ้ย หมานมากเลยค่ะ สามดอกเลยตรงนี้ ที่เดียว นี่ ว้าย ไปเดินอีกค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดทีเดียว ถือเดินแบบนี้แหละ เลาะๆอยู่ตรงนี้ก่อน ใต้ต้นสนสามสี่ต้นนี่ค่ะ จะมีอีกไหม นี่ เดินช้าๆ ใต้ต้นนี้มีไหม นั่นไงเห็ดอะไร ได้ยินไหมคะ เขาสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันมันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเอง ตรงต้นนี้ไม่มีค่ะ ไป ไปเดินเลาะอีกนิดนึงค่ะทุกคน ทางนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือลักษณะของเห็ดไคนะคะ เป็นลักษณะของของรุซูรา เป็นในตระกูลรุซูราเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะออกสีเขียวๆ เห็ดนี้ตำน้ำพริกอร่อยค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมนะ ประเทศไทยเราก็ ก็นิยมเหมือนกันค่ะสำหรับตำน้ำพริกนะ แล้วก็ในคู่มือเห็ดของ เอ่อของฝรั่งของที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ของที่อิตาลีนี่ก็ ก็บอกว่ากินได้อยู่นะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะมีอยู่ สามสี่ดอกนะคะ ก็จะ เก็บเอา รอบนี้จะเก็บแต่เห็ด อุ้ยขาหักเลย รอบนี้จะเก็บแต่เห็ดเอ่อ เห็ดผึ้ง เห็ดไคแล้วก็เห็ดมันปูค่ะ ถ้าเจอนะ ส่วนเห็ดดินอื่นๆจะไม่เอาค่ะ นี่ อันนี้ดอกใหญ่เลย นี่นะคะ ตรงนี้ได้สี่ดอกเลยนะ นี่ เดี๋ยวก็จะไปเดิน แถวๆนี้อีกสักพักค่ะ เพราะว่าในตรง บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็นสบายสดชื่นมากเลยเวลาเดินในป่าแบบนี้ค่ะ ไป ไปเก็บเห็ดไคกันต่อค่ะทุกคน นี่ดูอีกรอบนะคะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งสวยๆ โอ้โห โดนกัดไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยอยู่ ตรงนี้มีสองดอกอยู่ใกล้ๆกันค่ะ นี่ นี่อีกดอกนึง สมบูรณ์ทั้งสองดอกเลย นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้อยู่ข้างทางนะคะทุกคน นี่ แม่ลินก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้ค่ะ ไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆตามทาง ที่จะไป เอ่อ อีก เวิ้งหนึ่งซึ่งจะมีบ้านพักตากอากาศอยู่ตรงโน้นค่ะ แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยจะเดินวกกลับลงมาที่เดิมค่ะทุกคน ไปค่ะไปเดินด้วยกัน เจออีกแล้วค่ะทุกคนเห็ดผึ้ง กำลังงาม ขาอวบมาก โดนกัดไปนิดนึงค่ะ โดนแทะไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไร เอาได้อยู่ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะก็เลย ตามทางนี่แหละเดินตามทางก็มาเจอ ว้าว เดี๋ยวสามีต้องบอกว่าเธอนี่ <laughs> เห็ดขึ้นสมอง <laughs> นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นที่นายพรานเขามาทำ ไว้สำหรับล่ากวางนะ แล้วก็ เออ ตรงนี้ก็เป็นลานสนามหญ้าเป็น เวิ้งนิดนึง ข้างบนนี่เป็นเป็นถนนที่รถขับผ่านนะคะตรงนี้ตรงปลายมือเนี่ยค่ะ เป็นถนนเลยรถขับผ่านได้ เวลาพวกเราจะขึ้นไปเก็บเห็ดข้างบนเราก็จะไปผ่านตรงนี้ อุ้ย เห็ดมันอยู่ข้างทางตรงนี้เอง เนาะไม่คิดว่าจะเจอ อ้าวอันนี้ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ <laughs> เจออะไรก็เป็นเห็ดไปหมดเลยตอนนี้ เจอสามสี่ดอกก็ ก็สุดยอดแล้วค่ะแถวๆนี้นะเพราะว่า เห็ดกำลังมาเลยอะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะเห็ดจะต้อง ต้องขึ้นสูงกว่านี้อีก อีกประมาณวัน วันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวแม่ลินก็จะจะเข้ามาในป่าอีกค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน จะเข้ามาเลาะดูเห็ดอีก ไป เดินกลับบ้านกันอีกค่ะทุกคน วิเห็ดอะไรนี่ เราจะกลับบ้าน เจออีกแล้ว เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ ก็ไม่แน่นะ ถ้าเราเดินเลาะอีกมันก็อาจจะเจอก็ได้ใครจะไปรู้ เห็ดผึ้งอ่ะ หอบมากเลยตอนนี้ ไปค่ะเพื่อนๆเดินลงกันค่ะ ว้าวทุกคนดูอะไรนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานสองดอกอยู่ใกล้ๆกัน สวยมากเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ โอ้ย ไอ้นี่นิดนึงนะ ถ้ามาเจอตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็จะสวยกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาได้อยู่ นี่ อ่าฮะ ขาเต็มๆขาแน่นๆค่ะ แต่เพียงแต่ฟองน้ำเขาจะ ฟอๆแล้วนิดนึง นี่ค่ะทุกคน นี่ดอกหนึ่งค่ะทุกคนดอกเล็กๆ เมื่อกี้เดินข้ามไปแล้วมองไม่เห็น ดีนะไม่เหยียบกระจุยกระจาย โอ้ นี่ ตรงนี้สามดอกค่ะ ใต้ถุน ใต้ร่มไม้ตรงเนี้ย สามดอกสวยๆเลยนี่ นี่ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเองนะคะทุกคน นี่มองไปก็เห็นบ้านค่ะ นี่นี่นี่ รถกำลังวิ่งอยู่ตรงโน้นค่ะ เห็นรถไหม เนี่ย บ้านอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวแม่ลินก็จะเดินเลาะอีกสักพักหนึ่งค่ะ เวลาตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงเย็นนะคะทุกคน คือแบบ <laughs> เข้าป่าแล้วไม่อยากออกเลยอะ โอ้ย หลงเสน่ห์ป่าแล้วค่ะทุกคน นี่ เดินเลาะตรงนี้หน่อยสิเผื่อจะมีอีกสักดอกสองดอก นู่นอะไร ไม่ใช่เห็ด นี่อีกดอกหนึ่ง <gasps> ดอกนี้ สมบูรณ์มากค่ะนี่ นี่นี่นี่ สมบูรณ์แบบมาก เก็บค่ะ เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยนะ ตรงนี้ อุ๊ย นั่นอีกดอกนึงค่ะ ใช่ไหม สำหรับตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะท่านผู้ชม มะลินก็จะรีบเดินจ้ำเอากลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะข้างล่าง บ้านก็อยู่ตรงนี้แหละ อยากให้ดูบรรยากาศนะคะ โดยรวม ของหมู่บ้านบนภูเขาของพวกเรานะ ตรงโน้นก็เป็นภูเขาฝั่งตรงข้ามค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เม็ดฝนลงมาแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ ต้องขอบคุณจริงๆลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ